ไปสู่ที่อันไม่ต้องเศร้าโศก พระพุทธภาษิต อหิงสกาเยมุนโย นิจจังกาเยนะสังวุตา เตยันติอัจจุตังท่านัง ยัตถะคันตวานะโซจเร แปลความว่า มุนีเหล่าใดเป็นผู้ไม่เบียดเบียน สำรวมด้วยกายอยู่เป็นนิจ มุนีเหล่านั้นย่อมไปสู่ที่อันไม่จุติ ที่ที่บุคคลไปแล้วไม่เศร้าโศก ในวงเล็บคือพระนิพพาน อธิบายความ อรรถกถาอธิบายว่าคำว่ามุนีหมายถึงพระอเสขมุนีทั้งหลาย ผู้บรรลุมรรคผลแล้วด้วย โมเนยปฏิบัติ โดยในนี้ท่านจำแนกมุนีเป็นสองประเภทคือ เสขมุนีหนึ่งอเสขมุนีหนึ่ง เสขมุนีคือท่านที่ยังต้องศึกษาและปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลอยู่ ยังไม่ถึงอรหัตผล ส่วนอเสขมุนีคือท่านผู้บรรลุอรหัตผลแล้ว ไม่ต้องศึกษาและปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นอีกต่อไป คำว่าโมเนยปฏิบัติหรือโมเนยปฏิปทานั้น หมายถึงข้อปฏิบัติหรือปฏิปทาแห่งความเป็นมุนี จริตอัธยาศัยที่ดีงามความสมบูรณ์ทางศีลธรรม ความฉลาด วงเล็บเปิด state of Muni ego good character moral perfection wisdom วงเล็บปิด กล่าวโดยตรงคือการปฏิบัติเพื่อสันติอันแท้จริง คำว่าสำรวมด้วยกายนั้นท่านแสดงพอเป็นนิทัศนะ ความจริงหมายถึงความสำรวมในไตรทวาร คือกายวาจาใจ ข้อว่าที่อันไม่จุติและไปแล้วไม่เศร้าโศกนั้นหมายถึงพระนิพพาน พระศาสดาประทับอยู่ใน อัญชนวันเมืองสาเกต ทรงปรารภภิกษุที่ ภิกษุทูลปัญหาที่ภิกษุทูลถาม จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องปัญหาที่ภิกษุทูลถาม คราวหนึ่งพระศาสดาเสด็จถึงเมืองสาเกต ตอนเช้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาต มีพราหมณ์คนหนึ่งหมอบลงแทบพระบาทของพระองค์และทูลว่า เขาเป็นบิดาของพระองค์พระองค์เป็นบุตร ธรรมดาบุตรควรบำรุงมารดาบิดาที่ชราแล้ว เขาทูลว่าพระศาสดาควรไปหามารดาที่บ้าน ดังนี้แล้วได้ทูลนิมนต์พระศาสดาไปยังบ้านของตน พราหมณีภรรยาของเขาออกมาต้อนรับและกล่าวเช่นนั้นเหมือนกัน เขาทูลอาราธนาให้พระองค์และสาวกรับอาหารที่บ้านเขาเป็นประจำ แต่พระศาสดาตรัสว่า ธรรมดาพระพุทธเจ้าจะรับอาหารในที่เดียวไม่ได้ ถ้ากระนั้นขอพระองค์โปรดบอกให้คนที่นิมนต์พระองค์ไปบอกข้าพระองค์ด้วย พระศาสดาทรงรับปฏิญญานั้น จำเดิมแต่นั้นมาเมื่อใครนิมนต์พระศาสดาไปฉันที่ใดในเมืองสาเกตพระองค์จะขอร้องให้ไปบอกพราหมณ์ผู้นั้นด้วย เมื่อพราหมณ์นั้นทราบว่า พระศาสดาไปเสวยที่ใดก็ถืออาหารคาวหวานไปถวายที่นั้นเสมอมิได้ขาด เมื่อกิจนิมนต์ที่อื่นไม่มีพระศาสดาก็เสวยที่บ้านของพราหมณ์นั้น เขาทั้งสองถวายอาหารและฟังธรรมอยู่หนึ่งนิด ได้บรรลุอนาคามิผลแล้ว ภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงเรื่องนี้ว่า พราหมณ์ก็รู้ว่าพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางมายาเป็นพระพุทธบิดามารดาแต่ไฉนจึงเรียกพระศาสดาว่าบุตรของบุตรของ และพระศาสดาก็ทรงรับรองความนั้น คงจะมีเหตุพิเศษอะไรสักอย่าง พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสว่า พราหมณ์เป็นบิดาของพระองค์มา500ชาติเป็นอา500ชาติ เป็นลุง500ชาติ ส่วนพราหมณีเล่าก็เป็นมารดาเป็นน้าและเป็นป้าจำนวนเท่านั้นเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ใจของคนย่อมจดจ่อและเลื่อมใสในท่านผู้ใด เขาย่อมสนิทสนมในผู้นั้นความรักย่อมเกิดด้วยเหตุสองอย่างคือ เพราะเคยอยู่ร่วมกันในชาติก่อนหนึ่งหรือเพราะเกื้อกูลกันในปัจจุบันหนึ่ง เหมือนดอกบัวเกิดในน้ำย่อมอาศัยน้ำหรือเปลือกตมเกิดขึ้น พระศาสดาประทับอยู่ที่เมืองสาเกตสิ้น3 เดือนในพรรษา พราหมณ์และพราหมณีได้บรรลุอรหัตผลแล้วนิพพาน คนทั้งหลายทำสักการะศพของท่านทั้งสองนั้นแล้วหามไปเผา แม้พระศาสดาเองก็เสด็จไปยังฌาปนสถาน มีภิกษุประมาณ500เป็นพุทธบริวาร มหาชนได้พากันไปเผามากเพราะคิดว่าท่านทั้งสองนั้น เป็นพระมารดาบิดาของพระพุทธเจ้า เขาถวายบังคมพระพุทธองค์ซึ่งประทับยืนอยู่ณศาลาแห่งหนึ่งใกล้ป่าช้านั้น และปลอบพระองค์ว่า โปรดอย่าคิดว่าพระมารดาและพระบิดาทำกาละแล้ว พระทศพลไม่ตรัสอะไรทรงตรวจดูอุปนิสัยของมวลชนแล้วตรัสพระธรรมเทศนาว่า ชีวิตนี้น้อยนักสัตว์ทั้งหลายไม่ถึง100 ปีก็ตายผู้ใดมีอายุเกิน100 ปีไปบ้างก็ต้องตายเพราะชราเป็นแน่แท้ เมื่อชาปนกิจศพของท่านทั้งสองเสร็จแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ทูลถามว่าสัมปรายภพ วงเล็บชาติหน้าของท่านทั้งสองเป็นอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสว่าท่านทั้งสองนั้นเป็นพระอเสขมุนี ปรินิพพานแล้วดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า มุนีเหล่าใดเป็นผู้ไม่เบียดเบียนเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว